โอ้ยแล้วก็ไปนอนในห้องเลยบ้าน
มาทุ่มมันยังกันเกาะเออ
โอ้
มึงเป็นพยาบาลหรือมึงเป็นพยาเมืองนี่ฮะ
โอ้คักเนาะ
ไม่ถ้ากูว่าฮักกูว่าสิยานคน
อู้
เออ
เดี๋ยว
ไอ้ยังหรอกเว้ย
ตามไปทุกป่วยวันนี้
วู้
บวยวายอยู่นะ
ไม่นี่ไงนี่เออต้องพบมึงเออมึงเห็นยังกันอยู่นี่อ่ากูนับหนึ่งถึงสามสิบทำบ่ฮอดกูเนี่ยเออเดี๋ยวมึงช่วย
ทางหลังกูแล้ว เดี๋ยว อืม
กูเป็นตำรวจเหรอเออกูคนขี่เราซื้อเหรอ
เย่
ห่วยอีบอกยังไงครับกู
โอ้โห
มึงเอาไงบ้านนะบอกพวก
เฮียเริ่มหายแล้ว <laughs> เฮียหายแล้วได้เลยดิ
เอาเฮียมึงก็เฮ็ดเรื่องของเฮียอ่า
อืม
ถ้าเราถ้าถ้าต้องจำทำกูนี่กูเอินกูเดี๋ยวกู
เอาขึ้นขึ้น
โอ้ยมามาลุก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 
ไปใส่ไหว
เออเดี๋ยวจะพาไป
เฮ้ยเดี๋ยว สิพาคอยไปใส่เกาะ
อืมเดี๋ยวก็รู้
กู มึงทำไปเดี๋ยว
อืมเดี๋ยวก็รู้
โอ้
เอาใส่เอาสายปูนะ
เรียบร้อย
คือเขาพี่น้องแต่ละมือแต่ละเวียนเบิ่งเอารวด
คนผู้เก่า
คนของเขา
อืม นอนในห้องดีๆกับบ่มัก
เสียง เสียงกันหวดนี่เป็นร้อยกิโล
อืม
อ้าวอากาศนี่ล็อกครับพี่น้องใส่กุญแจไว้เห็นตัวอืมมั่งสิ่งมั่งฟังตัดให้เพิ่นตัว
นะ อืม
อืมเอา
โอ้ยเนาะ
แลกกันไปแล้วพี่น้อง อืม
อืม
เรียบร้อย
คันบ่ไหวนี่ก็สิไปเกลือกขี้ดินแล้วก็เข้าไปในห้องวะนี่
เปิดเบิด
อ้อ
ลามไว้ไปนอนไปแล้วเนี่ย